มัลักอัลเมาต์เทวทูตแห่งความตาย ผู้ที่มาที่ไม่เคยผิดเวลา กลางคืนที่เงียบมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหลับเลย นั่นคือคำสั่งของอัลลอฮ์และในทุกคำสั่งนั้น มีสิ่งที่ไม่เคยเลื่อนเวลา ไม่เคยลืมชื่อของใคร นั่นก็คือมัลักอัลเมาต์เทวทูตแห่งความตาย ไม่มีใครที่จะหนีพ้นกับการมาของเขาได้ ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าทุกชีวิตจะลิ้มรสแห่งความตาย และเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยความดีและความชั่ว เป็นการทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นราชาหรือยาจก ไม่ว่าจะอยู่ในวังหรือบนท้องถนน เมื่อถึงเวลาที่ถูกกำหนดไว้ มัลักอัลเมาต์จะมาถึงไม่เร็วไป ไม่ช้าไปแม้เสี้ยววินาที เมื่อมัลักอัลเมาต์มาเยือนถึงเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรยายว่า เมื่อผู้ศรัทธากำลังจะสิ้นใจ มาลาอิกะฮ์จะมาพร้อมกับใบหน้าที่เปล่งประกายเหมือนแสงอาทิตย์ พวกเขาจะถือผ้าขาวจากสวรรค์แล้วพูดว่า โอวิญญาณที่สงบจงออกมา ไปสู่การอภัยโทษและความเมตตาของพระเจ้าของเจ้า แต่สำหรับผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา มาลาอิกะฮ์จะมาพร้อมกับสีหน้าที่เข้มแข็งและดุร้าย มือหนึ่งถือผ้าดำแห่งความร้อนและกล่าวว่า โอวิญญาณที่ชั่ว จงออกมาไปสู่ความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ความตายไม่ใช่การที่สิ้นสุด แต่คือการเริ่มต้นของอีกโลก อิบนุกอยยิมรอติมาฮุลลอฮ์เคยกล่าวไว้ว่าสำหรับผู้ศรัทธา ความตายคือประตูสู่ความสงบ แต่สำหรับผู้หลงทาง ความตายคือประตูแห่งการตื่นรู้ที่สายไปแล้ว มัลักอัลเมาต์ไม่ได้มาเอาไป แต่เขามานำพาวิญญาณกลับไปสู่ที่มันจากมาสู่พระหัตถ์ของผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงยุติธรรม และผู้ทรงรู้ทุกสิ่ง และไม่มีใครที่รู้ได้เลยว่าเขาจะมาในวันใด จากอัลกุรอานเขียนไว้ว่า และไม่มีใครรู้ว่าเขาจะตายณแผ่นดินใด บางคนตายในขณะละหมาด บางคนจากไปในขณะที่ทำดีโดยไม่รู้ตัว บางคนหมดลมหายใจในเวลาที่เขาคิดว่ายังมีวันพรุ่งนี้ แต่มัลักอัลเมาต์ไม่เคยมาผิดเวลา เขาจะมาในวินาทีที่เขียนไว้ตั้งแต่วันแรกที่ถูกสร้าง เรื่องราวของนักศรัทธาท่านหนึ่ง อุลามะห์เล่าว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งละหมาดยามค่ำคืนทุกวัน วันหนึ่งขณะเขาก้มสุยุดลงละหมาดอิชา ภรรยาของเขารออยู่นานจนไปดูในห้องละหมาด เขานิ่งและไม่ลุกขึ้นอีกเลย ในมือนั้นยังคงกำตัสเบียห์และใบหน้าของเขานั้นมีรอยยิ้มที่สงบ พวกเขาพูดเพียงว่ามัลักอัลเมาต์มาในเวลาที่ดีที่สุดของเขา เราจงอย่ากลัวมัลักอัลเมาต์แต่เราจงเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อจะพบเจอกับเขาในวันหนึ่ง เพราะเขาไม่ได้มาเพื่อเอาไป แต่เขามาเพื่อพาหัวใจของเรากลับไปหาผู้ที่มันรักจริงๆ อัลกุรอานเขียนไว้ว่า โอ้วิญญาณที่สงบจงกลับไปหาพระเจ้าของเจ้าด้วยความพอใจและเป็นที่โปรดปราน เราทุกคนต้องตาย แต่สิ่งที่แตกต่างคือ หัวใจเราจะเดินทางไปหาพระองค์ด้วยความกลัวหรือความรัก